สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสารเคมีตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชที่มีชื่อว่าสารไดเมทโธเอต ตัวนี้เป็นชื่อสามัญของสารนะครับ ก็เป็นสารตัวหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้กันเยอะพอสมควรตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นสารพวกประเภท ที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่ง นะครับที่ในปัจจุบันนี้เนี่ย ที่พี่น้องเกษตรกรนิยมใช้กันไปดูกันว่าสารไดเมทโธเอตเนี่ย เขานิยมใช้ทำอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือสงฆ์อาพาธ ช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับ ท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออก บริจาคทั้งละหนึ่งร้อยบาทเพื่อสมทบทุนผู้สูงตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับโดยส่วนใหญ่มาจากของกรมวิชาการเกษตรและเพื่อนๆทราบไหมครับว่าสารไดเมทโธเอตตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่มสารชนิดไหนสารไดเมทโธเอตนะครับจัดอยู่ในสารกลุ่มที่หนึ่ง เป็นสารยับยั้งอะซิทิลโคลินเอสเตอเรสเอนไซม์นะครับ พอเวลาพี่น้องเกษตรกรพ่นสารตัวไดเมทโธเอตลงไปแล้วเนี่ยมันจะไปยับยั้งเอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะซิทิลโคลินเอสเตอเรสซึ่ง เป็นตัวในการย่อยสารสื่อประสาทนะครับทำให้แมลง เป็นอัมพาตเกี่ยวกับระบบประสาทและก็ตายในที่สุดนะครับ เรามาดูกลไกการออกฤทธิ์นะครับเวลาเราพ่นสารไดเมทโธเอตไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลอะไรกับแมลงบ้าง กลไกการออกฤทธิ์ของพวกสารไดเมทโธเอตนะครับสารนี้มีผลต่อระบบประสาทของแมลงโดยเป็นตัวยับยั้งการทำงาน ของเอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะซิทิลโคลินเอสเตอเรสซึ่งเอนไซม์ตัวนี้เนี่ย มันจะมีหน้าที่ย่อยสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าอะซิทิลโคลีนนะครับมันจะมีชื่อว่าเอนไซม์อะซิทิลโคลินเอสเตอเรสนั่นเองนะครับ ซึ่งอะซิทิลโคลีนตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ถ่ายทอดกระแสประสาทบริเวณปลายประสาทเมื่อเราพ่นสารตัวนี้ไปแล้วนะครับ เอนไซม์ตัวนี้ไม่มันไม่สามารถทำงานได้ มันจะทำให้บริเวณ ปลายประสาท ส่วนมากเนี่ยสารพวกที่เป็นสารสื่อประสาทเนี่ยอะซิทิลโคลีนเนี่ยพวกนี้มันจะคั่ง แล้วผลจากการที่มันคั่งเนี่ยนะครับสารอะซิทิลโคลีนคั่งเนี่ยส่งผลให้เกิดการถ่ายทอดกระแสประสาทแบบไม่หยุด แล้วมันก็เกิดมากเกินไป จนทำให้แมลงเนี่ยตายในที่สุดนั่นเอง สรุปกลไกนี้นะครับ พ่นสารกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะตัวไดเมทโธเอตไปแล้วเนี่ย จะไปยับยั้งเอนไซม์ที่มีชื่อว่าโคลินเอสเตอเรสซึ่งทำหน้าที่ในการย่อยสารสื่อประสาทที่มีชื่อว่าอะซิทิลโคลีน ถ้าพ่นไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลทำให้ สารอะซิทิลโคลีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทมีปริมาณมากเกินไป และส่งผลให้กระแสประสาทส่งมากเกินไปและส่งไม่หยุด ทำให้แมลงตายในที่สุดนั่นเองนะครับ และพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับว่าตัวไดเมทโทเอตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสารยังไงเป็นโครงสร้างยังไงกำจัดอะไรได้บ้างมาดู คุณสมบัติเกี่ยวกับพวกไดเมทโทเอตนะครับ ไดเมทโทเอตเนี่ยเป็นชื่อสามัญของสารโดยบ้านเราเนี่ยพบในตลาดก็ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี ตัวนี้เป็นตัวน้ำมันนะครับเป็นตัวน้ำมัน แต่อันนี้ทั้งนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องถามด้วยครับว่าโดยส่วนใหญ่น้ำมันเนี่ยเขาจะจัดในกลุ่มพวกยาร้อนใช่ไหมฮะ ทีนี้ยาเย็นมันก็มีเหมือนกัน นะครับถามว่ามันมันมีได้ยังไง มันก็แล้วแต่ว่าตัวเติมลงไปนะ เวลาเขาเติมพวกกลุ่มวงเบนซินอะไรพวกนี้สารที่เติมลงไปนะ บางตัวก็จะไม่ใช่ตัวที่ทำให้พวกไดเมทโธเอตมันร้อนก็มีเหมือนกันนะครับอยากรู้ก็ต้องถามว่าถามหาตรงไหนหนึ่งถามบริษัท สองถามผู้ขายเขาอาจจะรู้ซึ่งก็จะถามเซลล์ได้อีกต่อหนึ่งว่า มันจะเป็นยาร้อนไหมแล้วก็ฉีดพ่นผ่านดอกได้ไหม อันนี้คุณสมบัติพวกนี้ต้องถามเซลแมนอีกครั้งหนึ่งนะครับ และคุณสมบัติพวกไดเมทโทเอตเนี่ยเป็นสารประเภทดูดซึม ออกฤทธิ์ได้ทั้งแบบสัมผัสและกินตายนั่นเองนะครับ ย้ำนะครับไดเมทโทเอตเนี่ย เป็นสารกำจัดแมลงและไรศัตรูพืชประเภทดูดซึมออกฤทธิ์ได้ทั้งแบบสัมผัสและกินตาย และข้อควรรู้นะครับว่าระยะเวลาที่ก่อนใช้ก่อนเก็บการเก็บเกี่ยวเนี่ย เจ็ดถึงสิบสี่ วันแล้วก็เป็นอันตรายเมื่อสัมผัสถูกเมื่อกลืนเข้าไป ออกฤทธิ์น็อกแมลงได้รวดเร็วฤทธิ์ตกค้างอยู่ได้ถึง สิบสี่ วัน จะใช้ในสภาพที่มีอากาศร้อนเกิน สามสิบ องศาเซลเซียสควรใช้ในตอนช่วงเช้าหรือเย็นเท่านั้นนะครับ สามารถผสมเข้ากับสารกำจัดแมลงและสารเชื้อราที่ไม่มีสภาพเป็นด่าง เป็นด่างคือพวกอพอลงไปในน้ำแล้วเนี่ย พี เอช มันสูงนะครับมันมันก็มี สารบางตัวที่มี ตัวธาตุบางตัวที่ปนลงไปนะครับมันทำให้เป็นด่างเพิ่มมากขึ้นก็มี นะครับอันนี้ต้องไปดูตาราง ที่ผมเคยทำเนี่ยนะครับตารางผสมสารเคมีของกรมวิชาการเกษตรทำไว้อาจจะไม่ครบทุกตัวนะ นะครับแต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ข้อควรรู้ประเด็นแรกก่อนเก็บเกี่ยว เจ็ดถึงสิบสี่ วันอันนี้ทำไมถามว่าทำไมเขาถึงหา ก็ตามที่ผมเคยพูดหลายคลิปนะว่า เวลาพี่น้องเกษตรกรพ่นลงไปให้พืช ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสารพวกนี้มันเป็นสารที่พืชที่ต้อง คือเรียกว่ากำจัดออกไปจากต้นพืชคือมันต้องคายออก เพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะครับว่าการจะคายออกของพืชเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง นะครับหนึ่ง อากาศฟ้าปิดไหมร้อนเกินไปไหมปากใบปิดไหมต้นพืชแข็งแรงหรือเปล่ามีน้ำไหมนะครับหรือพืชมันเหี่ยว ปัจจัยพวกนี้เกี่ยวหมดนะครับถ้าพืชเนี่ยเหี่ยวคายน้ำไม่ได้นะครับถ้าพืชเหี่ยวคายน้ำไม่ได้แล้วพืชก็ ไม่เขาเรียกว่าไม่สมบูรณ์แข็งแรง ไอ้ระยะที่เขากำหนดไว้ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเนี่ยก็เป็นเรื่องยากที่มันจะออกหมด โดยส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรบ้านเราจะไม่ค่อยทราบเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้น บางทีก็เว้นอาจไม่ถึงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสารเคมีที่ตกค้างในตลาดโดยทั่วไปเนี่ย มันจึงมีปริมาณมากอยู่ในผักนะครับโดยเฉพาะผักเนี่ยมันจะมีปริมาณมาก เพราะฉะนั้นทั้งผู้ผลิตเองและผู้บริโภคเนี่ยควรใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับ อย่างน้อยตามที่ผมว่าเขาบอกว่า เจ็ดถึงสิบสี่ วันเนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบ ถึงเดือนหนึ่งอ่ะบางทีถ้าสภาพมันเหมาะสมนะครับ ถามว่าทำไมต้องถึงขนาดนั้นด้วยก็เป็นปัญหาอย่างนี้แหละครับว่า ทุกวันนี้พี่น้องเกษตรกรเคยเห็นโรงพยาบาลไหมฮะ มะเร็งเบาหวานความดันเยอะแยะไปหมดเลยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเกิดมาจากสารเคมีที่เรา ฉีดพ่นแล้วก็บริโภคกันในปัจจุบันนี้ นะครับนอกจากมันจริงๆมันก็มีหลายสาเหตุแต่หนึ่งในนั้นคือสาเหตุพวกนี้เพราะเราบริโภคผักทุกวันนะฮะนะครับ แล้วก็ออกฤทธิ์น็อกแมลงตกค้างอยู่ได้ถึงสิบสี่วัน นะครับจะใช้ใช้ในสภาพอากาศที่ร้อนถามว่าทำไมไม่ใช้ในสภาพอากาศที่ร้อน เพราะมันเป็นสารน้ำมันนั่นเองนะครับเป็นสูตร อี ซี ควรพ่นเช้าหรือเย็น นะครับอันนี้ก็เป็นข้อ ควรรู้อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสารตัวไดเมทโทเอตนะครับพี่น้องเกษตรกรเคยเห็นโครงสร้างของไดเมทโทเอตไหมครับ ก็จะประกอบด้วยอะไรครับ มีกำมะถันนะครับ ฟอสฟอรัสไฮโดรเจนคาร์บอนออกซิเจน ไนโตรเจน ไฮโดรเจนพวกนี้ ตัวหลักที่ให้ยาตัวนี้มันร้อนเนี่ยก็คือพวกกำมะถันเห็นไหมกำมะถันโดยทั่วไปมันก็เป็นยาร้อนอยู่แล้วกำมะถันมีอยู่สองโมเลกุลเห็นไหมมีอยู่สองตัว เพราะฉะนั้นยาไดเมทโทเอตก็จัดเป็นยาร้อนประเภทหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีกำมะถันมาก อันนี้ก็เป็นโครงสร้างของตัวไดเมทโทเอตแล้วไดเมทโทเอตเนี่ยป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชอะไรได้บ้าง มาดูเรื่องสารไดเมทโทเอตนะครับกำจัดอะไรได้บ้างประโยชน์ก็คือกำจัดพวกแมลงพวกเพลี้ยอ่อน เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งหนอนผีเสื้อนะครับ ถ้าเป็นพวกหนอนก็หนอนใยผักหนอนคืบหนอนกระทู้หอมหนอนเจาะต้นหนอนเจาะสมอ บัวมวนเขียวแมลงดำหนามแมลงหวี่ขาว แมลงหวี่ดำและพวกไรต่างๆที่ใช้ได้นะครับแล้วมาดูตัวอย่างในท้องตลาดนะครับว่าปัจจุบันนี้มันราคาเท่าไหร่วันนี้เนี่ยที่ทำคลิปก็วันที่ สิบสองมิถุนายนสองห้าหกหกนะครับตัวนี้ก็จะมีประมาณไดเมทโทเอตตัวนี้นะหนึ่งลิตรนะครับ สองร้อยยี่สิบห้าบาทจำนวนหนึ่งลิตรนะครับ ตัวนี้ก็ สองร้อยสามสิบเก้าบาทจำนวนหนึ่งลิตรครึ่งคือหนีไม่ห้าหนีกันไม่มากนะราคานะครับ หนึ่งลิตรตัวนี้สองร้อยยี่สิบห้าบาทตัวนี้สองร้อยสามสิบ เก้าบาทห่างกันประมาณสิบกว่าบาทสิบสี่ สิบห้าบาทนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมาก ตัวนี้ก็จะประมาณหนึ่งลิตรนะครับ สี่ร้อยสามสิบสาม บาท ตัวนี้น่าจะมีความเข้มข้น มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับถ้าถ้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันเนี่ยไอ้สามตัวเนี้ยเป็นบริษัทไหนก็ได้เนาะ แต่ถ้ามันเปอร์เซ็นต์สูงกว่ามันก็อาจจะเขาเรียกอะไร ราคามันก็จะสูงกว่านะครับ แต่ว่าเราที่เจอก็จะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี เนี่ยนะครับอยู่ประมาณนี้คราวนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารไดเมทโธเอตซึ่งเป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืช อยู่ในกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มย่อย หนึ่ง บี นะครับ ซึ่งก็เป็นสารที่ใช้ สามัญอยู่ประเภทหนึ่ง เป็นจัดเป็นพวกเป็นสารน้ำมันนะครับเป็นสารน้ำมันอยู่ในกลุ่ม อี ซี ถ้าตามโครงสร้างฉีดไปนะก็เป็นจุดว่าเป็นยาร้อนตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีกำมะถันอยู่สองโมเลกุลอยู่ในนั้นนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ของปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่ามีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์ตุโลวัดพุทธพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนี นั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอาเองมันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านอยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ